สวัสดีค่ะ วันนี้ครูมันจะมาอวดกวางตุ้งฮ่องเต้ที่ปลูกไว้ในกระถางนะคะ อันนี้ปลูกไว้ในกระถาง สามารถปลูกไว้ในกระถางแล้วก็ลงในแปลงผักได้นะคะ นี่เลยสวยงามมาก เดี๋ยวจะพาไปดูในแปลงนะคะ อันนี้คือปลูกลงในแปลงผักนะคะ ใต้ต้นมะเขือเทศ คือไม่มีที่ปลูกนะคะ พอดีมันเพาะไว้เยอะก็เลยมาปลูกใต้นี้ น้องเขาจะยืดหน่อยแต่ว่าก็จะออกสวยเหมือนกันนะคะ ออกสวยเหมือนกัน ต้นก็จะใหญ่ พอเก็บกินได้นะคะ เอ่อ งามบ้างไม่งามบ้างนะคะ เพราะว่ามันเป็นผักออร์แกนิก เราใส่แต่ปุ๋ยคอกนะคะ ช่วงนี้กินผักกินใบเราจะใส่ปุ๋ยขี้ไก่เป็นส่วนใหญ่นะคะ อ่า ปุ๋ยคอกอย่างอื่น เอ่อ ก็ยัง ยังไม่ใช้นะคะ ตอนนี้ติดใจปุ๋ยขี้ไก่ เพราะว่าเขาบอกว่าปุ๋ยขี้ไก่จะให้ใบดีนะคะ อ่า ก็เลยผักประเภทใบก็จะใส่ปุ๋ยขี้ไก่เป็นส่วนใหญ่ ตอนนี้จะถอนออกมาหมดเลยนะคะ จะถอนออกมาหมดเลย เพราะว่าต้นมะเขือเทศก็ไปแย่งอาหารของต้นมะเขือเทศด้วยนะคะ เก็บเอามาก่อน แล้วก็เดี๋ยวอันที่ไม่สวยเราก็จะเด็ดทิ้งไป เราก็จะเอาเฉพาะที่มันสวยๆ ซึ่งกวางตุ้งฮ่องเต้เขาก็จะมีอายุนะคะ ในการเก็บเกี่ยวประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ วันนะคะ เพราะฉะนั้นปลูกเร็วออกง่ายโตไว อ่าหมดแล้วนะคะ ได้มาหนึ่งกอง ได้มาหนึ่งกองนะคะ เดี๋ยวก็จะทำการ เด็ดใบทิ้งนะคะ เด็ดใบทิ้ง ใครอยากจะปลูกกวางตุ้งฮ่องเต้เนี่ย ก็จะปลูกง่ายรวดเร็วหน่อย แต่ว่าคอยดูแลเรื่องแมลงหน่อยนะคะ ตอนนี้ไม่ได้กางมุ้งกางอะไรให้เลยนะคะ เพราะว่าแมลงมันน่าจะมีผักอื่นๆที่ออกเยอะนะคะ มันจะไปกินผักอื่น ก็เลยไม่มีผักกวางตุ้งฮ่องเต้ คือบางทีเนี่ย ถ้าแมลงมันมันไปลงผักชนิดใดชนิดหนึ่ง มันก็ไม่สนใจผักอื่นเหมือนกันนะคะ มาสังเกตดูเนี่ย เพราะฉะนั้นเขาเหมือนกับอาจจะล่อแมลงไปอีกที่หนึ่ง มีบางสวนเขาจะ อ่า ไม่ไม่ไม่ทำลายแมลงนะคะ ที่ผักที่แมลงกินเขาก็จะปล่อยให้กินไปเลยนะคะ นี่ได้มาเยอะอยู่นะคะ แปลงนี้ แต่สำหรับที่เป็นในกระถางยังไม่เก็บนะคะ ยังไม่เก็บ จะรออีกสักพักหนึ่งนะคะ อีกสักห้าวันหรือสิบวัน กระถางขนาดหกนิ้ว กระถางละต้น จะดูว่ามันจะต้นใหญ่หรือเปล่า เพราะว่าเมื่อก่อนเคยทดลองปลูกนะคะ แล้วก็ได้ผลดี ซึ่งอันนี้ถ้าเราจะเก็บกินนานๆ เราจะเก็บใบล่างไปเรื่อยๆนะคะ เมื่อก่อนเคยปลูกแล้วเคยทำคลิปว่าสามารถเก็บได้นาน ครูมันเก็บได้ประมาณสามครั้งนะคะ เก็บใบล่างขึ้นไปแล้วก็เหลือสักสองสามใบแล้วเขาก็จะออกมาใหม่ อันนี้เหลือประมาณสิบกว่าต้นก็น่าจะทำแบบนั้นนะคะ เดี๋ยวลองดูนะคะ